ดูตามนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ตัวตนเจ้าชะตาเป็นยังไงอ่ะนับทายสิลูก
เป็นคนใจร้อนครับ
เป็นคนใจร้อนในช่วงนี้
อืม
นะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ มีความใจร้อนเกี่ยวกับอะไรด้วย
การขับรถการเดินทาง
การเดินทางการขับรถต้องระวังไหมเพราะภพนี้เป็นภพอะไรคะ
พบกรรม
ภพอะไรนี่อุปสรรคปัญหา เห็นไหมคะให้ระวังในการเดินทาง ขับรถเร็วได้ไหมนาตีว่าขับรถเร็วได้ไหมคะ
ไม่
ได้ครับ
ขับรถเร็วหรือขับรถแล้วใช้อารมณ์ เห็นไหมคะใช้อารมณ์ร้อนเราทายด้วยนี่คือทายด้วยนิสัยก่อนในช่วงนี้ที่เขาเป็นอยู่เขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน อารมณ์ในการตัดสินมาจากไหนมาจากไพ่สุริยเทพนะลูก เห็นไหมคะและอาจจะมีปัญหากับใครด้วยบริวาร
อืม
เห็นไหมคะม้าคือบริวารม้าคือยานพาหนะอยู่ที่ว่าเราจะดึงอะไรออกมา
อืม
แต่ถ้า ยานพาหนะเราวิ่งขึ้นไปดูอะไร ภพของธัญลักษณ์ที่มีอะไรคะภพนี้แปลว่าอะไร บ้าน
บ้าน
รถ
เห็น
สถาน
ทำงาน
ไหมคะ
ที่ประกอบการ
เราก็ขึ้นไปดูว่าถ้าเราจะทายยิงไปเรื่องรถ เห็นไหมคะว่ารถเขาเป็นยังไง
มีต้อง
รถก็มีปัญหาเห็นไหมเพราะเป็นไพ่เห็นไหมมีไฟ
ซ่อม
เรายิงไปเรื่องรถได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเรายิงไปเรื่องบริวาร ลูกน้องคือไพ่ใบนี้ ภพนี้ ถ้าจำภพได้เห็นไหมคะ
อ่า
ค่ะ
ลูกน้องบริวารมาดูภพนี้ภพนี้ก็เป็นอะไรอาจจะมีปัญหาด้วยไหม
ได้
คดีความได้ไหมถ้าเกิดเรามอง
ได้
ปัญหาอุปสรรคถ้าเรามองเรื่องรถ ระวัง มีปัญหาคดีความได้ไหมคดีความมาจากอะไรอาจจะอะไรไปจอดรถ
ผิดที่
โดนใบสั่งผ่าไฟแดง
อืม
อะไรได้อีกเนี่ยเกี่ยวกับเขาเรียกว่าคดีความ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องคดีความต่างๆเราต้องให้เขาระวังเรื่องอะไรการขับรถ
อืม
อาจจะโดนอะไร โดนใบสั่งหรือโดนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถ
โดนจับ อืม
เกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องขับรถเห็นไหมคะนี่หนึ่งอย่างที่เราถ่ายได้ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่าคนที่เกิดวันเสาร์การเงินเป็นยังไง
เหนื่อยค่ะ
อืม
ต้องจัดการดูแลจัดการ
เกลดูนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงคะ อ้าวทาย
ต้องดูแลจัดการเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
ต้องเหนื่อยใช่ไหมเห็นไหมสู้เห็นไหมถือดาบเลยลิงก์กันได้ไหม
ใช่
ได้
มีการอะไรเกี่ยวกับเงินเนี่ย ร้อนใจไหม
ต้องใช้เงินด่วนเงินรีบ
ค่าใช้จ่ายเยอะมีเรื่องร้อนหรือร้อนเงินได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมลูก
ได้ร้อนเงิน
ได้ค่ะ
ร้อนเงินได้นะ เห็นไหมอยู่บ้านติดไหม
ไม่ติด
อยู่บ้านไม่ติดเพราะอะไรบ้านมันร้อนมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การ
การเงิน
การเงิน
เงิน เนี่ยนี่คือชัดเจนเห็นไหมลูกเห็นไหมถึงบอกว่าไพ่อะเสีย เราดึงไปอ่าน ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่า เคสเนี้ยเจ้าชะตาเนี่ยตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องอะไร
อืม
อารมณ์ร้อนอารมณ์ไม่ดีมาจากอะไรเพราะ การเงินเขามีปัญหา
อืม
เห็นไหมคะแล้วถ้าเรามาดูลงมานี่เลยถ้าเราแบบว่าไม่ได้จับ1 2 3ครบนะ
ค่ะ
ร้อนเงินมีปัญหาเราเอาร้อนกับร้อนมาอ่าน ปรสุรามร้อนไหมออกจากบ้านเนี่ย
ร้อน
เดินทางไปไหนอะ
ไปหา
เดินทางไปเพื่ออะไรอะเกี่ยวกับวิ่งเต้นเรื่องอะไรเนี่ยวิ่งเต้นนะ
วิ่งเต้น
เรื่อง
เรื่องเงิน
แปลอย่างนี้ได้อีก
อืม
เอาไพ่เสียกับเสียนะมาอ่านเป็นประโยคให้ได้
ค่ะ
อ่ะต่อมา งานเห็นไหมงานเป็นไพ่ผู้ใหญ่ งานเป็นไพ่ผู้ใหญ่เราดูซิว่า เขามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหม แต่นี่เรายังไม่ได้เอาทักษะเทพใส่ถูกไหมลูก ถ้าวันเสาร์อยู่นี่ เราอ่านเป็นอะไรมารุติ
มารุติ
อ่า
ธันวันตรี
แปลว่าอะไร
แปลว่ามีผู้ใหญ่เข้ามา
ความเกี่ยวข้อง
ผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
เกี่ยวข้อง
ผู้ใหญ่ช่วยได้ไหมถ้าเขาถามว่าผู้ใหญ่ช่วยได้ไหม
ช่วยได้
ด้วยความที่เราเกี่ยวข้องอยู่ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ทีนี้คำว่าเกี่ยวข้องอ่ะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้เอามาตัดสินไม่ได้นะ
อืม
แค่คำว่าเกี่ยวข้องเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินกับ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ได้ เพราะผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นพรหมะ